เพราะนายกแป้นหาดใหญ่เคยอยู่พรรคส้มก้าวไกล ก็เลยโดนใครๆลุมถล่มอย่างหนัก อันนี้จริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะนะ แต่ว่าชนักที่ติดหลังนายกแป้นในกรณีที่น้ำท่วมหาดใหญ่แล้วมีผู้คนเสียชีวิตไปมากมายเหลือเกินเนี่ย มันต่อเนื่องมาจากการที่ท่านเคยพาพวกพรรคส้มไปหาเสียง ซึ่งพวกพรรคส้มเนี่ยเขาเก่งในเรื่องการประดิษฐ์วาทกรรม มันทำให้คลิปเก่าๆของท่านนายกแป้นถูกขุดคุ้ยขึ้นมา ซึ่งทุกคนก็เห็นว่าท่านพูดอย่างดีเลยนะว่ามีการเตรียมการป้องกันน้ำท่วมหาดใหญ่ มีการไปขุดลอกคูคลอง มีการเตรียมเครื่องสูบน้ำเตรียมเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆนานา ราวกับว่าปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยมันอยู่ในอุ้งมือของท่าน ท่านจัดการได้อยู่หมัดแน่นอน แล้วท่านก็มาบอกประชาชนคนหาดใหญ่ว่าไม่ต้องหนีไปไหนไม่ต้องหลบภัยไม่ต้องเตรียมการอะไรผลสุดท้ายกลายเป็นชาวบ้านเขาไม่ได้หนีกันก็เลยพากันถูกขังเอาไว้ในตัวเมืองหาดใหญ่กลายเป็นเหยื่อน้ำท่วม แต่ว่าเราอย่าหยุดความรับผิดชอบเรื่องนี้ที่นายกแป้นเท่านั้นนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระดับประเทศน้ำมันท่วมทั้งภาคใต้ทั้งหลายจังหวัด เพราะฉะนั้นรัฐบาลที่ท่านมีอำนาจควบคุมทั้งภาคใต้บริหารประเทศไทยทั้งหมด ท่านจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ไม่ใช่ให้คุณชาดาออกมาชี้หน้าแล้วบอกว่านายกแป้นรับผิดชอบซะแล้วลาออกไป แปลว่าอะไรแปลว่าท่านไม่ต้องการให้ความเสียหายลามไปถึงท่านผู้ว่าสงขลาลามเข้ามาที่กระทรวงมหาดไทยลามไปที่ท่านนายกอนุทินหรือเปล่า จริงอยู่ว่ามันคือภัยธรรมชาติมันไม่มีใครตั้งใจให้มันเกิดขึ้น แต่ว่านี่มันยุคสมัยใหม่นี่มันปี สองพันยี่สิบห้า เรามีระบบพยากรณ์อากาศเรามีดาวเทียมมากมายเรามีเว็บไซต์ที่ทำนายสภาพอากาศได้ล่วงหน้าชนิดว่าเป๊ะๆรายชั่วโมง เพราะฉะนั้นมันผิดพลาดได้ยังไงนอกจากเกิดจากความจงใจหรือเกิดจากความประมาทเลินเล่อสะเพร่าอย่างที่สุด นี่ไงจะมาปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้จะมาบอกว่าช่วยไม่ได้มันเป็นภัยธรรมชาติมันไม่ใช่ ไม่งั้นเราจะมีมหาวิทยาลัยทำไมเราจะให้คนไปเรียนวิทยาศาสตร์เรียนตรวจการสภาพอากาศเรียนวิศวะเรียนอะไรมากมายทำไม ถ้าสุดท้ายก็ต้องมาลุ้นเอาเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เราต้องอยู่ใต้ภัยธรรมชาติหรือไง นั่นมันสมัยร้อยปีที่แล้วนะที่ต้องพากันกลัวธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นนี่นักการเมืองท่านไหนไม่ควรปฏิเสธทั้งนั้นนะบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจมันไม่ใช่ความผิดอะไรของฉันมันเป็นภัยธรรมชาติ ท่านปฏิเสธไม่ได้ไม่งั้นเราจะมีนักการเมืองไว้ทำไมไม่งั้นเรามีวิทยาศาสตร์ทำไมเราจะมีเทคโนโลยีไว้ทำไม ถ้างั้นเราก็พากันเลือกนักการเมืองมาให้มันพาเราสวดมนต์ซะว่าให้เรารอดตายจากภัยน้ำท่วมจากภัยแล้งจากดินถล่มจากโคลนถล่ม นะเอาพระเอาฤาษีเอาหมอดูที่ไหนมาทำให้ก็ได้ จะมีนักการเมืองไว้ทำไมถ้าไม่รู้จักประยุกต์ใช้เทคโนโลยี หรือว่าพวกคุณมันดีแต่พูดดีแต่ประดิษฐ์วาทกรรม จนทำให้มีคนบาดเจ็บล้มตายนี่ไง จะปฏิเสธความรับผิดชอบได้เหรอ